ไปนะครับผมนะเมื่อกี้ผมดู ดูตารางผิดไปนิดนึงนะครับผมนะ วัดบัวเจอน่านครับผมนะขออภัยด้วยครับ ครับเกมเริ่มแม่สอดได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นครับผมบุกจากซ้ายไปขวา ครับบอลอยู่ที่อายรัตน์ออกมาที่สันติเบิ้ลเร็วเสียครับลูกนี้ ทุ่มมา เก็บได้ครับกำแพงเพชร กำแพงเพชร ยกลูกนี้มีชินวัตรครับเบิ้ลออกมาแล้วแถวสองยังไม่ยิง ลองยิงลูกนี้แล้วโก โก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  กำแพงเพชรครับผมนะขึ้นนำนครแม่สอดยูไนเต็ดครับผมนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทุ่มมา ครับดาดา ยกมาแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับผม กำแพงเพชรครับผมบุกมาเอาชนะนครแม่สอด